สวัสดีครับ ที่นี่สนามบินออร์แลนโดนะครับ เรากำลังจะขึ้นเครื่องจากออร์แลนโดเนี่ยมุ่งสู่ดูไบนะครับ ด้วยด้วยด้วย ไปลงที่ดูไบนะครับ ไปลงที่ดูไบนะครับ
Frontier Airlines is paging Steven Flowers, Daniel Mata Rivera.
เครื่องบิน
Please see the agent head at gate number eighty-two for risk message.
เออนะครับ gate ที่ แปดสิบห้า ซึ่งเรากำลังนั่งรออยู่นี้ boarding pass เอ่อ สองพันสิบห้า เอ่อ gate close at ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ นะครับ ที่นั่ง เบอร์ที่นั่ง สามสิบเอ็ด G และโซน E นะครับ โซน E โซน E คือโซน Economic นะครับ เราไม่ได้ขึ้นชั้นอ่าเอ่อ First Class หรือ Business Class นะครับ เรานั่ง Economic Class นะครับเอ่อก็เราก็จะต้องรอเวลานะครับ รอเวลาเอ่อเครื่องจะขึ้นนะครับ เครื่องจะขึ้น
We would like to welcome Group three to board for flight two zero four with services to London Heathrow, groups one through three, groups one through three. Thank you.
สิบห้า สิงหานะครับ สิบห้า สิงหาเอ่อ seat number สามสิบเอ็ด G นะครับ gate close ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ นะครับเอ่อหมายความว่า gate ประตูจะปิดเวลา ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ หมายความว่าถ้ามาช้ากว่านั้น เราก็จะตกเครื่องบินนะครับ Boarding at ยี่สิบจุดหนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับเอ่อก็ก็เราก็จะรอกันทุกคนนะครับ รอกันนะครับอ่ากลุ่มเพื่อนเราก็นั่งรอกันอยู่เนี่ยนะครับ รอกันอยู่นี่นะครับวันนี้เราก็ดีใจนะครับ ดีใจที่เราจะได้ขึ้นเครื่องนะครับ ขึ้นเครื่องกลับประเทศไทยนะครับ เราจะกลับประเทศไทยถึงประเทศไทย คือวันที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิงหานะครับ ตอนแรก เนื่องจากว่าเราจะต้องไปเสียเวลา เครื่องบินจะไปเสียเวลาที่ดูไบนะครับ ต้องรอต่อเครื่องที่ดูไบต้องรอ แปด ชั่วโมงนะครับ เราเรายังไม่รู้เราคงต้องนอนที่สนามบินกันนั่นแหละนะครับ รอกันที่สนามบินนั่นแหละนะครับ รอกันที่สนามบิน เอ่อ เท่าที่ท่านสังเกตนะครับ อยากให้ท่านสังเกตว่า ทุกคนเมื่อมานั่งตรงนี้แล้วนะครับ จะมานั่งตรงนี้แล้วไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่
At this time, we would like to welcome Group four, excuse me, Group six.
หรือ ท่านก็
Groups one through six can now board. Groups one through six.
จะนั่ง จะนั่ง ก้มหน้าทำงานกับโทรศัพท์นะครับ เป็นธุรกิจบ้างนะครับ เป็นธุรกิจบ้าง
Ladies and gentlemen, as you approach the biometrics machine, you will see yellow tape feet.
อะไรเอ่ย
You will stand on the yellow feet
ที่ ชาร์จแบต
and look into the camera on the right. You will not be scanning any boarding passes.
ต้องดู ต้องดู ข้างในอ่ะ
The machine is scanning your face and matching it with your passport photo.
ต้องดูข้าง ใน
If you get a red X, you'll be directed to come to the counter and I will scan your boarding pass, okay?
อ่า ก็
So once again,
<laughs> น้องจะไปหาที่ชาร์จแบตลักที่ชาร์จแบต
it is a biometrics machine.
ตรงนี้ไม่มี
It will be scanning your face and matching it with your passport photo, okay?
ต้องเข้าไปข้าง ใน
Thank you.
ต้องต้องเข้าไปข้างในนะตุ๋ย ข้างในนะน่าจะมี
มีตรงคุณลุงมี
นะครับเอ่อก็ที่ที่สถาที่ที่กลุ่มที่เอ่อที่ที่เกตแปดสิบห้าเนี่ย ที่เก้าอี้ที่เรานั่งเนี่ยอ๋อนี่มันอยู่ในร่มนี่ที่ไม่รู้นะครับ ก็จะเป็นเกตที่แปดสิบห้าอ่าก็จะมีที่ชาร์จแบตที่เก้าอี้นั่งของพวกเราเนี่ยนะครับอาจะสังเกตเห็นว่าที่คนที่นั่งอยู่ในในในเอ่อในข้างในน่ะข้างในข้างในโน้นน่ะกำลังชาร์จแบตกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่นะครับเดี๋ยวไปชาร์จในเครื่องบินด้วยก็ได้นะตุ๋ยเดี๋ยวไปชาร์จในเครื่องบินก็ได้เครื่องบินเครื่องบินอามิเรตเนี่ยส่วนใหญ่จะมีที่ชาร์จ นะครับ ก็ รู้สึกว่า
Good evening. May we have your attention, please?
คนเยอะนะครับคนเยอะ
The boarding of your, of your Lufthansa flight L A four three to Frankfurt is delayed as the preparation of the aircraft is still ongoing.
คนเยอะ อ่า ตอนนี้ ที่เนี่ย เรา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 ทำคลิปได้ แต่เราไม่สามารถจะส่งได้ เพราะเขาไม่มี Wi-Fi นะครับ อ่าคุณชวลาแม่กระต้อยก็เดินไปเดินมาหา หาหาที่ เอ่อเสียบปลั๊กหรือเปล่าแม่เจ้าที่เสียบปลั๊กหรือเปล่า ที่เก้าอี้พ่อเนี่ยมี ฮะ
มีแล้วได้แล้วได้แล้ว
อ่า
นี่ตรงนี้ตรงนี้ดำดำ
อ่า ก็ สามารถ
At this time, we would like to welcome Group seven to board.
เพราะเก้าอี้ที่นั่งใน ที่สนามบินเนี่ย
Groups one through seven may now board for flight two zero four.
จะ บริการดีนะครับ จะมีที่ ชาร์จแบต
Groups one through seven.
ให้ทุกเก้าอี้จะ มี
Su atención, por favor,
มีที่ชาร์จหมด
por el breve llamado a Ricardo Alán Escalona, Noemí Escalona, Airán Escalona, Jessica Ortiz, Berta Ortiz y María Luisa Ramírez.
นะครับ
Presentarse, por favor, en el gate noventa y cuatro para verificación del documento.
ยี่สิบ จุดหนึ่งห้า
Please approach to the gate ninety-four for passport verification.
ยี่สิบจุดหนึ่งห้า เออ หาขนมกินดีกว่า แล้วเข้าไหม
เครื่อง อ่าเมื่อขึ้นอ่าจะขึ้นเครื่องเวลา อ่ายี่สิบจุดสี่ศูนย์นะครับ แล้วก็เครื่องจะออก อ่ายี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์นะครับยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ
ยี่สิบจุด
เครื่องจะขึ้นเวลายี่สิบเอ็ด
เนี่ยก็นี่ไงเราต้องเข้าไปข้างในยี่สิบจุดหนึ่งห้า
อ่า ประตูเปิดเกตเปิด
อืม
แล้วก็ เกตจะปิดประมาณเอ่อเวลา ยี่สิบจุดสี่ศูนย์
อืม
และเอ่อเครื่องจะ ออกเวลา ยี่สิบเอ็ด นะครับ
อืม มันน่าจะเข้านะ
เอ่อก็ก็เดี๋ยวเขาก็ลง รู้สึกว่า กำลังจะเคลื่อนไหวแล้วก็ขอ ปิดคลิปแค่นี้นะครับ
เฮ้ยนี่มันยังไม่กี่โมงเองแล้วเขา
ขอปิดคลิปแค่นี้ อ่าก็ขอฝากช่อง
นาฬิกาแถวนี้มีไหม
ขอฝากช่องค้ำคูณฟาร์ม และช่องชวลาแม่กระต้อย ด้วยนะครับชวลาแม่กระต้อยด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ จะจะ เอ่อลงให้หรือส่งให้
Attention all customers on flight eight eight one with service to Denver.
เมื่อถึงกรุงเทพ แล้ว หรือถ้าเป็นไป ได้ถ้า
At this time, we would like to begin
ถ้าขึ้นเครื่องแล้วสามารถส่ง สามารถมี Wi-Fi ส่งได้ ก็จะส่งให้นะครับ วันนี้ก็ขอลงคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องค้ำคูณฟาร์มด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ได้ป่ะ ได้ป่ะเลย ไม่เหรออะไร